ก็มีอะไรบ้างอะ ไข่ เป็ดไก่นกกาจระเข้เต่าห่านปลากบเขียดจิ้งจกตุ๊กแกก็แล้วแต่เราจะไปเกิดในสถานะอะไรเห็นไหมฮะ และทีนี้ถ้าเกิดว่าไปเกิดเป็นไข่นกกระเทศไอ้นกกระจอกเทศมีราคาไหม มีราคาหน่อยเกิดเป็นไข่จิ้งจกตุ๊กแก ไม่มีราคาเลยเขาบี้ทิ้งไปเลยเห็นไหมฮะ แล้วถ้าเกิดเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ ไปอยู่ข้างกระทะที่กำลังผัดข้าวทำไงเนี่ย หนาวหนาวร้อนๆเลยนะฮะ เกิดคุณไปถึงไปสั่งเลยบอกข้าวผัดกะเพรา1 จานไข่ดาว2 ฟอง หยิบเอามาทอดให้เรากินแล้วไหม เนี่ยที่พระเจ้าท่านตรัสว่าอะไรจะมาเกิดดีเท่ากับมนุษย์ไม่มีมีแต่กินชาวบ้านเขา เห็นไหม สั่งอย่างนี้กินตับกินไตอย่างนั้นตับหวานตับงาพอมาเล็งมากินเขามั่งโอดครวญ ไอ้ที่มาเล็งมากินแล้วนะเรากินมันมาก่อนนะมากินตับมันนะ เรากินตับเขามาก่อนแล้วมันก็มากินเรามั่งเนี่ยจะไปบ่นไม่ได้นะฮะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยไม่เกิดอย่างที่สอง ทีนี้เกิดสมมติอย่างที่สองเกิดไม่ได้ตั้งใจฟังนะฮะ เกิดอย่างที่สองสมมติเกิดไม่ได้ต้องไปเกิดอย่างที่สามอีก10,000 คนเนี่ย ทีนี้ไปเกิดด้วยสังเสทชะนะครับ สังเสทชะต้องไปเกิดในน้ำตะไคร่ ที่เป็นเถ้าไคล้หรือเป็นเมือกเป็นยาง คือไม่ต้องเกิดในมดลูกก็ได้ ไม่ต้องเกิดในฟองไข่ก็ได้ก็เกิดเป็นตัวเป็นตนได้คือเป็นจุลินทรีย์ คุณเห็นไหมเอาผลไม้เน่าเหม็นไปกองไว้ เอาน้ำไปหมักไว้ในขวดในแก้ว กลายเป็นจุลินทรีย์เกิดขึ้นมาได้ฮะเห็นไหมฮะ นั่นก็ไปจากมนุษย์ทั้งหมดเลยแต่เขาไม่ได้ทำบุญไว้อย่างเช่นพวกเราไงจึงต้องไปเกิดอย่างนั้น เห็นไหมฮะเนี่ยพระเจ้าท่านตรัสไว้ 2,500 ปีแต่สมัยนั้นไม่มีแว่นสายตาไม่มีกล้องจุลทรรศน์ ไม่มีคอนแทคเลนส์อะไรทั้งหมดอะ และพระพุทธเจ้าท่านเห็นได้ยังไงจุลินทรีย์เนี่ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะตอนหลังมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยผลิตแว่นสายตากล้องจุลทรรศน์ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาทุกศาสนาก็ต้องโจมตีกันว่าโน้นดีไหมดีไหมเขาก็มาดูในบันทึกของที่พระเจ้าได้บันทึกมาในพระไตรปิฎกเนี่ยนะฮะ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย ว่ามันจะมีจริงนี่ไหมที่พระเจ้าตรัสว่าเกิดด้วยสังเสทชะเนี่ยเขาก็เลยไปตักน้ำในห้วยในหนองในคลองในนาแม้กระทั่งน้ำเลือดน้ำเสลดน้ำดีน้ำเหลืองน้ำตาน้ำมูกที่อยู่ในตัวเราเนี่ยทุกน้ำนะฮะ แล้วเอากล้องจุลทรรศน์นี่ส่องลงไปดู คุณเห็นไหม ไปเจอจุลินทรีย์เป็นหมื่นแสนล้านชนิดเลย แม้กระทั่งน้ำที่เราดื่มนี่ก็มีขวดเนี่ยนะ เห็นไหมฮะ จนกระทั่งชาวโลกเขางงเลยฮะ ว่าพระพุทธเจ้าท่านรู้ได้ยังไง แล้วยอมรับให้พระพุทธเจ้าเราเนี่ยเป็นโลกวิทู ซึ่งแปลว่ารู้แจ้งโลกไม่มีใครจะรู้เท่าพระพุทธเจ้าเราเลยฮะเห็นไหมฮะเนี่ย จึงเป็นโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกและทุกวันนี้เราน่าภูมิใจไหมศาสนาพุทธเนี่ยถูกบันทึกไว้ว่า เป็นวันวิสาขะโลกใช่ไหมวันวิสาขะเนี่ยชาวโลกยอมรับนะฮะ ไม่ใช่ว่าชาวประเทศชาวบ้านชาวเมืองนะฮะ ทั้งโลกเขายอมรับเลย ว่าคำสั่งสอนพระเจ้าเนี่ยปฏิบัติได้และเห็นเป็นจริง เนี่ยยังคำว่าสังเสทชะเนี่ย เอาน้ำไปหมักไว้เหมือนยายเชงใช่ไหม รวยเลย นั่นถอดเอาโปรเจกต์จากพุทธเจ้ามาใช้นะฮะยายเชงเนี่ย เพราะสมัยก่อนเนี่ยพระเจ้าเนี่ยรักษาพระภิกษุด้วยอะไรฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า เอาสมอไปแช่กับน้ำเยี่ยวน้ำฉี่แล้วเนี่ยฮะ แล้วก็เกิดเป็นจุลินทรีย์ขึ้นมา แล้วเอาไปรักษาพระภิกษุครับ สมัยก่อนไม่มีหมอคุณเห็นยายเชงไหมเขาฉลาดไหม ถอดเอาโปรเจกต์จากพุทธเจ้ามาเลย เอาน้ำมาหมักไว้ แล้วเอาจุลินทรีย์ตัวที่ดีเอาไปขายไปกินรักษาจนเขารวยกี่หมื่นกี่แสนล้านใช่ไหมนะอย.มันตามไม่ทันก็ไปว่าเขา เห็นไหมฮะ จริงๆนะเนี่ยเรื่องมันกามันเกิดมาเนี่ยยายเชงนี่เขาฉลาดฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่านะฮะเนี่ยจำไปเลย เนี่ยเกิดอย่างที่สาม เอาทีนี้เกิดอย่างที่สี่เกี่ยวข้องกับเรื่องเรือแล้วนะฮะคุณตั้งใจฟัง สามอย่างไอ้30,000 คนนั้นไปเกิดอย่างนี้แล้ว ทีนี้อีก10,000 คนเหลืออีก10,000 คนนะ พอเราตายปุ๊บไอ้10,000 คนนี้ตายปุ๊บต้องไปเกิดในภูมิของโอปปาติกะเท่านั้นเอง ภูมิเนี่ยแปลว่าที่อยู่โอปปาติกะแปลว่าอากาศเนี่ย เอาพอเราตายปุ๊บศพเราถูกทิ้งไว้จิตวิญญาณแล้วก็ล่องลอยขึ้นสู่อากาศนี่แหละฮะ เกิดในภูมิของโอปปาติกะปะปนอยู่ในอากาศมีอะไรบ้างอะ ถึงที่คุณพูดแล้ว มีเทวดาเปรตอสุรกายพรหมผีอยู่ในอากาศนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม ปะปนกันอยู่ แต่ทำไมเราจึงมองไม่เห็นตัวล่ะ ก็เพราะว่าเราเขาเอาศพเราไปเผาทิ้งแล้วไง เหลือแต่จิตวิญญาณล่องลอยอยู่ในอากาศเนี่ยจึงมองไม่เห็น เห็นไหมฮะแล้วบางคนมาแย้งว่าเอาก็ว่าตายแล้วเกิดเลยแล้วทำไมมันมีผีแล้ว คุณจำไหมนะผีนี่เขาเกิดแล้ว พอตายปุ๊บเกิดเป็นผีเดี๋ยวนั้นเลย แล้วเขาก็มีฤทธิ์มีอภิญญาเหมือนกันบางครั้งไปปรากฏกายให้คนเห็นได้แปลงกายเป็นวัวไฟใหญ่โตเป็นโครงกระดูกไปหลอกหลอนคนให้เห็นได้ แต่คนที่เห็นได้นั้นต้องเป็นใคร ต้องเป็นคนที่เคยทำวิบากกรรมร่วมไว้กับผีนั่นแหละ จึงจะเห็นกันได้ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำวิบากกรรมไว้ไม่เห็นกัน เนี่ยจำไว้นะฮะ ผีนี่เขาเกิดแล้วที่บอกว่าเขาไป พอเอาก็พอตายปุ๊บก็ไปก๊อกแก๊กตามบ้านไปให้เห็นเป็นเงาไปนั่นเป็นไปได้ แต่คนที่เห็นผีนั้นต้องเป็นคนที่เคยทำวิบากกรรมร่วมไว้กับผี อ้าวอาตมาจะชี้ให้โยมเห็นก็ได้ เราเกิดกันมาป่านนี้อาจจะเคยเห็นครอบครัวบางครอบครัวหรือคนบางคนฮะ เกิดมาไม่ได้มีสติมีปัญญาเหมือนพวกโยมเรื่องที่อาตมามานั่งอยู่นะฮะ เกิดมาก็บ้าบ้าบอๆก็เลิกก็โลกวาดกลัวระแวงสิ่งโน้นสิ่งนี้ พี่น้องก็พาไปรดน้ำมนต์ พาไปคล้องสายสิญจน์เต็มอาจารย์ที่ไหนว่าดีก็พาไป กระทั่งตายฮะไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย หวาดระแวงหวาดกลัวอยู่งั้นแหละนั่นแหละฮะ เขาเห็น เพราะว่าผีนั่นแหละ มันเป็นวิบากกรรมที่เคยทำให้กับผีก็มาหลอกมาหลอนให้เขาเห็นอยู่ตลอดเวลาเขาจึงได้หวาดกลัวไม่มีสติมีปัญญาเหมือนเราใช่ไหม กระทั่งตายไป เห็นไหมพวกเราเนี่ย ไม่เคยได้ทำวิบากกรรมร่วมไว้กับผีจึงไม่ได้เจอผีไงฮะ เห็นแต่เทวดาเห็นแต่สิ่งที่ดีๆจึงได้มาวัดผู้น้อยได้เนี่ยนี่ถ้าโยมได้เห็นผีคงวิ่งกันหัวโกรนไม่ได้มาวัดผู้น้อยฮะไม่ได้มีปัญญามารับเรือตรงนี้ฮะ บางทีก็บ้าๆบอๆตายไปแล้วเห็นไหมฮะ เพราะเราเคยทำวิบากกรรมร่วมไว้กับผีไง นี่จำไว้นะฮะเอามาทำความเข้าใจให้คุณอีก เพราะว่าพวกเราเนี่ย ที่เกิดขึ้นในภูมิของโอปปาติกะเนี่ยทำไมอ่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยมันมีอยู่สองร่างโยมสองกายอ่ะโยมเนี่ยมนุษย์เราเนี่ย คุณเคยรู้ว่าเมื่อคุณมีอยู่สองกายอ่ะ วันนี้จะได้รู้ออกมานะฮะพวกเรานี่มีทั้งกายหยาบและกายทิพย์ไง กายหยาบก็คือเกสาโลมานะขาทันตาตะโจคือความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละ ขันธ์ห้าเราเนี่ยเขาเรียกว่ากายหยาบ แต่ว่าถ้ากายทิพย์ก็คือจิตวิญญาณ เห็นไหมพอเราตายปุ๊บ ร่างเราทิ้งไว้จิตวิญญาณกับกายก็แยกกันไงกายทิพย์เราก็ไปที่อื่น ไปเกิด อ้าวทีนี้ กายทิพย์เนี่ยจะชี้ให้คุณเห็นก็ได้ ถามว่าคุณทุกคนที่มานั่งเนี่ยเคยนอนฝันไหมอ้าว เคยนอนฝันไหมฮะ อ้าวทุกคนเคยนอนฝันแล้วเดี๋ยวคุณจะเริ่มรู้จักแล้ว เรานอนหลับสนิทเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเราฝันไป ฝันว่าไปไหนแต่ไหนมาแล้วก็กลับมาก็สะดุ้งตื่นปุ๊บขึ้นมาเนี่ย เราลุกขึ้นมาเนี่ย เราพยายามที่จะย้อนไหมฮะนึกถึงที่เราฝันไหม เฮ้ยเราฝันว่าไปอย่างนี้เป็นจริงเป็นจังไหมเหมือนจริงไหมฮะที่ฝันนะเหมือนไหมบางทีฝันว่าไปเจอลูกไปเจอแฟนไปเจอคนรัก บางทีฝันว่าไปเจอเพื่อน บางทีไปเจอพระอาจารย์ก็มี นั่นแหละคุณรู้ฮะ ขณะที่คุณฝันหลับสนิทเนี่ย กายทิพย์ของเรามันถอดออกไปคุณจำไหม กายทิพย์เนี่ยเราหลับสนิทเนี่ยกายทิพย์เราเนี่ยถอดออกไป ถอดออกไปก็ไปท่องเที่ยวอื่นเลยไปทั่วไปเนี่ย ไปเจอในสิ่งต่างๆแล้วก็กลับมาที่ตัวเราก็สะดุ้งตื่นไง นี่แหละคือกายทิพย์ของเราคุณมีทุกคนเลยเนี่ย เห็นไหมฮะ อ้าวแล้วสมมุติว่า ถ้าเราหลับสนิทปุ๊บกายทิพย์เรามันออกไปเที่ยวเหมือนเดิมแล้วมันไม่กลับมาเป็นไง เห็นไหมเริ่มเป็นธรรมะแล้วเนี่ย ขนาดพูดธรรมะให้ฟังนิดคุณเริ่มเป็นแล้วบอกตายว่างี้เนี่ยรู้แล้วเริ่มรู้ไหมนั่นแหละฮะคุณจำไว้เลยเนี่ยพวกเราเนี่ยมันมีทั้งกายหยาบและกายทิพย์ควบคุมกันอยู่มาเนี่ยมันยิงไปไหนได้ไง แต่ถ้ากายทิพย์คุณออกไปแล้ว
แล้วที่ แยกเกิดสี่อย่างเนี้ยเรามันทำบุญหรือว่าทำบาปยังไงนะคะ
เอาเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะฮะ คุณนิ่งๆหน่อยได้ไหมฮะ คุณใจเย็นนิดได้ไหมฮะ เดี๋ยวจะพูดให้คุณฟัง ก็นั่นแหละถูกแล้ว ที่คุณพูดนี่แหละ ไอ้สี่อย่างเนี่ยทำไมถึงได้แยกกันไปเกิดอย่างไรก็เพราะว่าบาปบุญกุศลและคุณได้ทำไว้นี่แหละมันจำแนกออกไปไงเขาเรียกว่ากรรมไง กรรมเนี่ยมันเป็นตัวกลางๆมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วถ้ากรรมดีมันก็ไปเกิดในทางที่ดีกรรมชั่วก็ไปเกิดในทางที่ชั่วไงก็ที่คุณได้กระทำมานี่แหละมันส่งผลให้คุณได้ไปเกิดในสี่ทางนั่นเอง อ้าวทีนี้มาถึงตรงนี้ว่า รู้แล้วนะว่า เกิดในภูมิของโอปปาติก็มีเทวดาเปรตอสุรกายพรหมผีอยู่ด้วยกันทั้งหมดใช่ไหม เรามีร่างกายเนี่ยมีกายทิพย์และกายหยาบ อ้าวทีนี้เราสรุปแล้วก็คือว่า มนุษย์เราตายปุ๊บเกิดทันทีเลยไปเกิดได้สี่อย่างที่มาพูดได้ฟังใช่ไหมได้ฟังกันแล้วพอเข้าใจนะฮะถ้าให้ละเอียดจริงๆมันหลายชั่วโมงอยู่ทีนี้เรามาฟังตรงนี้เอามาเกิดได้สี่อย่างแล้วพระพุทธเจ้าตรัสเลยว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์มีบุญที่สุดเลย ไม่มีอะไรจะเกิด มามีบุญเท่ากับมนุษย์ และเราเมื่อรู้ว่าเรามีบุญแล้วเราก็อย่าหลงละเลง เพราะว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์ยากที่สุด เอามาดูตรงนี้ที่ว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์มีบุญอย่างไร เกิดในมดลูกเนี่ยมีกี่ชนิดอ่ะมีมนุษย์ช้างม้าวัวควายหมาแมว เอาทีนี้เรามาดูพวกสัตว์เดรัจฉานที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ พอเขาคลอดมาปุ๊บเนี่ยคลอดลูกมาเนี่ย ช้างม้าวัวควายหมาแมวสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่มนุษย์นะ พอคลอดมาปุ๊บคุณเห็นไหม พ่อแม่เขานอนกกอยู่ไม่กี่คืน แล้วเขาก็เลียตามตัวเห็นไหม พอขนแห้ง สัตว์เดรัจฉานพวกนั้นกลับไปเที่ยวไปเดินไปไหนได้เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้แล้วฮะ ปากสายหาเต้านมแม่กินได้แล้ว ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว แต่หันมาดูมนุษย์ล่ะ มนุษย์อย่างพวกเราถ้าลองคลอดมาปุ๊บเนี่ย พ่อแม่เราเลียไป100 ชั่วโมงแล้ว แล้วกกเราไปอีก100 คืน แล้วเขาก็ทิ้งเราไป พวกเราอยู่ได้ไหม คุณก็เคยมีลูกมาแล้วเนี่ยอยู่ได้ไหมลูกคุณอยู่ได้ไหมฮะ ไม่ได้ไม่มีทางนะฮะ นี่ไงจึงบอกว่ามนุษย์มีบุญที่สุดเลย มีบุญเพราะอะไรอ่ะเพราะพอคลอดมาปุ๊บเนี่ย พ่อแม่ไม่ยอมให้ห่างกายเลยนะฮะไม่ให้ห่างสายตาเลยนะฮะ ป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนน้ำป้อนนมเลี้ยงดูยังประคบประงมเลยเห็นไหมฮะยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม สอนให้เราเป็นคนดีสอนในสิ่งที่ดีๆให้เราทั้งนั้นเลย ไม่มีอยากให้ลูกไปทำชั่วไปทำเลวเลยเห็นไหมฮะ และเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีพี่ป้าน้าอาอีกเห็นไหม ซื้อของฝันมาให้ ซื้อทองมาให้ซื้อเสื้อผ้ามาให้มันเป็นของฝันแสดงความยินดีกันมากมายนักหนา เป็นมนุษย์เนี่ยโชคดีที่สุดแล้วคุณหันกลับไปดูพวกสัตว์เดรัจฉานพวกนั้นช้างม้าวัวควายหมาแมวแถวบ้านคุณนะคุณเคยสังเกตดูไหม คุณเคยเห็นมันซื้อของฝันไปให้กันไหมเวลามันคลอดลูกอ่ะ ได้รับสักกล่องไหม ไม่มีอาตมามาอยู่นี่15-16 ปีเนี่ย ศึกษาธรรมะใหม่ๆพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้จริงไหมเนาะ หมามันคลอดอยู่หน้าวัดนี่คลอก หลังวัดนี่คลอก จะพยายามจะแอบดูให้ได้ไม่ได้หลับได้นอนโยมอยู่ตรงกลางเนี่ย ดูที่มันจะซื้อของฝันไปให้กันไหม กระทั่งทุกวันยังไม่เห็นสักกล่องโยมเนี่ย ไม่เหมือนมนุษย์เลยไม่รู้กี่ร้อยกล่องเลยไปให้กันเนี่ย แต่ไม่เคยมีใครไปให้กันเลยสัตว์เดรัจฉานนะฮะเพราะนั้นเกิดเป็นมนุษย์ดีไหมดีที่สุดเลยใช่ไหมอ้าวแล้วทีนี้ทำไมพระเจ้าจึงว่าเกิดยากที่สุดเอามาดูที่ว่าเกิดยากยังไงน่ากลัวไหม พระพุทธเจ้านั่งสนทนาธรรมกับพระอานนท์ พระอานนท์นี่เปรียบเหมือนพระอนุชา ลูกผู้น้อง เริ่มเป็นพระที่ดูแลอุปถากพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิดเลย พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมที่ไหนก็แล้วแต่ พระอานนท์จะจดจำได้มากที่สุดจึงได้มาบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์เป็นคำสอน ที่เอามาสอนให้พวกเราเนี่ย ได้รู้จักธรรมะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามพระอานนท์สมัยนั้นยังไม่ปรินิพพาน ท่านได้ตรัสถามพระอานนท์ว่า พระอานนท์ เธอรู้ไหมว่ามนุษย์ที่ตายลงไปทุกวันทุกวันเนี่ย เขาไม่ได้มีบุญกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเช่นพวกเราที่มานั่งเนี่ยมีมากน้อยเพียงไร เห็นไหม พระพุทธเจ้าตรัสถามพระอานนท์นะ จำให้ดีนะฮะ จะได้จดจำไว้ในใจเราไว้สอนตัวเองไม่ต้องสอนคนอื่นหรอกมนุษย์เนี่ยถ้าสอนตัวเองได้ดีมันค่อยจะไปสอนคนอื่นนะสิ ว่ามึงต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตัวเองไม่ได้ดูฮะ ใจมันคอยจะเป็นผู้จัดการนะ แต่ถ้าใจเลิกเป็นผู้จัดการเมื่อไหร่เราไม่เป็นทุกข์ฮะ ใจใครถ้าเป็นทุกข์ใจมันชอบเป็นผู้จัดการแล้วมันก็วุ่นคอยจะจัดเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปฮะ พระเจ้าตรัสถามพระอานนท์ว่าพระอานนท์เธอรู้ไหมว่า มนุษย์ที่ตายลงไปทุกวันทุกวันแล้วเขาไม่ได้มีบุญกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเช่นพวกเราที่มานั่งกันในวันนี้มีมากน้อยเพียงไร พระอานนท์ตอบว่าไม่รู้พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่างั้นเธอฟังไว้ เธอจำไว้นะว่ามนุษย์ที่ตายลงไปทุกวันทุกวันเนี่ยเขาไม่ได้มีบุญกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเช่นพวกเรามานั่งกันเนี่ยมีมากมายถ้าเปรียบเทียบก็เท่ากับแผ่นดินอันฟ้างใหญ่ที่เธอได้เหยียบย่ำอยู่เนี่ย เห็นไหม มนุษย์ที่ตายลงไปแล้วเนี่ยไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเช่นพวกเราเนี่ยเท่ากับแผ่นดินเนี่ย พระเจ้าท่านตรัสไว้ และพระพุทธองค์ก็ตรัสถามพระอานนท์ต่ออีกว่าพระอานนท์รู้ไหมว่า มนุษย์ที่ตายลงไปแล้วแล้วเขามีบุญได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเช่นพวกเราที่มานั่งกันอยู่เนี่ย มีมากน้อยเพียงไร พระอานนท์ก็ตอบเช่นเดิมว่าไม่รู้พระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่างั้นเธอฟังไหมพระอานนท์จะได้ไว้จดจำไว้แสดงธรรมให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง พระพุทธองค์ก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็เดินไป แล้วพระพุทธองค์ก็ก้มลงไปที่พื้นดินโยม ท่านไปหยิบดินมาแค่นี้เองเห็นไหมเนี่ย บอกนี่ไงพระอานนท์ มนุษย์ที่ตายลงไปแล้วเขามีบุญได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีเพียงแค่ดินในหยิบมือของเราเนี่ย นิดเดียวเองเห็นไหมโยมเนี่ยพวกเราที่มานั่งเนี่ยเปรียบเหมือนดินในหยิบมือนั่นเอง เอาเรามาฟังตรงนี้แล้วเนี่ยฮะ เรามาฟังตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเราไม่ฟังต่อแล้วมันจะเป็นไปได้หรือ อ่ะ เราลองมาคิดเลยที่เรานั่งอยู่เนี่ยครับ คุณทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยคิดไปถึงบ้านคุณเองนะจะไปเข้าบ้านชาวจะไปเข้าบ้านคนอื่นก็ไม่ได้นะ จะไปเข้าบ้านชาวบ้านชาวช่องก็ไม่ได้ไปบ้านตัวเองคิดไปที่บ้านตัวเองบ้านใครบ้านมันเลย ว่าในบ้านคุณน่ะ มีมนุษย์ที่ตายไปแล้วและเขามีบุญได้กลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์มาอยู่รวมกับเรากี่คน มีพ่อแม่ลูก พ่อแม่ลูกพี่ป้าน้าอาอย่างมากก็บ้านมันก็มี3 คน5 คน7 คน10 คนแต่วันนี้คุณมาฟังธรรมะแล้วเนี่ย คุณกลับไปที่บ้านคุณตอนเย็นเนี่ยคุณลองไปดูใหม่นะครับ ว่าไอ้พวกที่ตายไปจากมนุษย์แล้วไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไปอยู่รวมกันในบ้านเราในกี่หมื่นกี่แสนคนกี่หมื่นกี่แสนล้านตัว เราเป็นมนุษย์ที่มีบุญนะบางทีอยู่กัน5-6 คนนะแต่ในบ้านเราคุณไปดูใหม่ไอ้พวกที่ไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ที่ตายไปแล้ว มีเป็นหมื่นแสนล้านตัวล้านคนมีอะไรบ้างอะ เหลือบยุงลิ้นไหลแมลงวีแมลงวันไส้เดือนจิ้งจกตุ๊กแกหมามีพยาธิในหมามีหมัดอีกมีไก่มีไหลอีก แงนไปบนกันฝา เจอแมลงมุมเจอจิ้งจกตุ๊กแกไปแงะตามกันฝานี่มีเลนไหลเล็กน้อยตายเป็นหมื่นแสนล้านตัวเลยมั้ย นี่แหละพระพุทธเจ้าตรัสเลยว่าไปจากมนุษย์ทั้งหมดเลย เพราะเขาไม่ได้ทำบุญไว้อย่างเช่นพวกเราที่มานั่งกันนี่ไง เขาจึงต้องตายไปใช้กรรมอยู่อย่างนั้นไม่รู้กี่ภพกี่ชาติฝ่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ที่มานั่งอยู่แบบพวกเราเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกเรานี่ถือว่ามีบุญที่สุดเลย เห็นไหมฮะ เนี่ย มากมายนักหนาเลยเห็นไหม พวกเรานี่มีบุญที่สุดเลย เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า พวกเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยคุณจำมันฮะ ไม่ได้มีญาติเป็นแต่เพียงมนุษย์นะ พวกเราที่มานั่งกันเนี่ย ไม่ได้มีญาติเป็นแต่เพียงมนุษย์คุณจำไว้ บางครั้งช้างม้าวัวควายหมาแมวสัตว์เดรัจฉานที่มันหลั่งไหลเข้าไปอยู่ในบ้านเรา บางทีก็เป็นญาติของเรานั่นเอง เพราะบางครั้งเขาอาจรู้ได้ว่าเคยเป็นญาติพี่น้องกับเราในอดีตชาติ ในปัจจุบันชาติในชาตินี้เขาไม่ได้มีบุญอย่างเช่นพวกเรา เขาคือว่าเขาเสพอารมณ์เดิมไว้อาจจะมีความจำที่รู้ได้ว่าเคยเป็นญาติพี่น้องกันเราก็หลั่งไหลมาอยู่ในบ้านเราทำไมไอ้บ้านข้างๆอ่ะทำไมสัตว์เดรัจฉานบ้านเราไม่ไปอยู่บ้านข้างๆ ไอ้บ้านข้างๆไม่หลั่งไหลมาที่เราต่างคนต่างไปหาบ้านหลังนั้นเพราะอะไร เพราะว่าอาจจะเคยเป็นญาติพี่น้องของเรามาก่อน คุณอาจจะได้ยินคำพูดคำนี้ก็ได้ว่าสมัยก่อนนั้นนะคนโตๆเนี่ยเราเป็นลูกศิษย์วัดลูกศิษย์วาเนี่ยหรือพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราจะสั่งสอนว่า เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงควายเลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรอยู่ในบ้านเราเนี่ยเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเนี่ยอย่าเอาตีนไปเตะไปเขี่ยหมาแมวพวกนี้นะลูกเดี๋ยวเขาจะเสียใจ เพราะบางครั้งเขาก็เป็นญาติพี่น้องเรานั่นเองแต่บังเอิญในชาตินี้เขาไม่ได้มีบุญอย่างเช่นพวกเรา เขาจึงต้องไปเกิดใช้กรรมไงอยู่อย่างนั้นไงเห็นไหมฮะ ที่เขาเข้ามาในบ้านเราเนี่ยเพียงเพื่อจะมาขอหลบแดดหลบฝนอยู่ในชายคาบ้านเรือนเราเท่านั้นเอง แล้วก็มาขอเพียงเศษข้าวเศษอาหารเศษน้ำที่เหลือกินเหลือใช้จากเราไง ที่คุณได้ล้างถ้วยล้างจานเนี่ย แล้วสาดทิ้งลงมาเนี่ยคนโบราณเนี่ยฉลาดล้างถ้วยล้างจานนะฮะ สาดน้ำทิ้งไปเขายังสัพเพสัตตาให้กับสัตว์ทั้งหลายได้เก็บกินอีกเป็นบุญอีกไหมเพราะก็ถือว่าสัตว์พวกนั้นก็เหมือนญาติพี่น้องนั่นเอง เกิดแก่เจ็บตายร่วมเจ็บร่วมตายอยู่ด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขนะฮะ คนสมัยก่อนเขาฉลาด แล้วพอมาดูคนสมัยนี้นะ เคยล้างถ้วยล้างจานแล้วก็สัพเพสตาไม่เคย ส่วนมากที่เห็นนะล้างถ้วยไปก็ด่าผัวไป บ่นผัวไปล้างจานมาก็ด่าลูกไปบ่นลูกไปเงี้ยไม่ได้บุญเลยฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณมาเป็นลูกศิษย์วัดพุน้อยเปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่ เอาใหม่ฮะ ล้างถ้วยล้างจานไปก็อนุโมทนาบุญให้กับสัตว์ทั้งหลายได้กินได้ใช้ไป อ้าวก็คุณลองคิดดิฮะว่าจริงไหมที่พระเจ้าท่านตรัสว่าเราไม่ได้มีญาติเป็นแต่เพียงมนุษย์ พี่น้องเราเนี่ยตายมากี่หมื่นคนแล้ว นามสกุลเดียวกับเราพงเผ่าลอกอเดียวกับเราเนี่ย 2,553 ปีเนี่ยตายมากี่หมื่นกี่แสนคนแล้ว แล้วพอญาติเราตายไปมันก็แยกกันไปเกิดได้สี่อย่างเห็นไหมฮะ และญาติเราจะดีทั้งหมดไหม เลวทั้งหมดไหม ชั่วปานกลางดีปานกลางเลวมากเลวน้อยดีนะมันมีทั้งหมดเลยคละเคล้ากันไปญาติเราก็แยกกันไปเกิดได้สี่อย่างเลยบางทีญาติเราก็อาจจะไปเกิด ในมดลูกแต่ไม่รู้ว่าไปเกิดเป็นอะไรเป็นวัวเป็นควายก็ได้เป็นมนุษย์ก็ได้บางทีก็ไปเกิดในฟองไข่ก็ได้เห็นไหม บางทีก็ไปเกิดในสังเสทชาก็ได้เป็นจุลินทรีย์เนี่ยบางทีไปเกิดในภูมิของโอปปาติกา อาจจะเป็น เทวดาเปรตสุรกายพรหมผีอะไรก็ได้ไงเห็นไหมนี่แหละคือการเกิดของมนุษย์คุณจำไว้อ้าวทีนี้พระเจ้าตรัสอีกว่าถ้าเราอยากจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ทำอย่างไร เพราะว่าถ้าเราถามว่าพวกเรานี่อยากจะเกิดเป็นอะไรถ้าตายไปทุกคนต้องตอบแน่ว่า ฉันขอกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะการได้เกิดเป็นมนุษย์มันทำบุญได้ไงโยม ทำความดีได้สัมผัสกันได้มีความรักมีความปรารถนาดีต่อกันได้แต่การได้เกิดเป็นเทวดา แม้จะได้เป็นเทวดาก็จริงยังไม่สามารถทำบุญได้เลยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นการได้เกิดเป็นมนุษย์ดีที่สุด